จากภารกิจสำคัญของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่เป็นหน่วยงานหลักมีภารกิจพัฒนาศักยภาพของคน ชุมชน และพื้นที่เพื่อความมั่นคง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งมีพื้นที่ตั้งหน่วยณบ้านตาปากขาวหาย ตำบลหัวรอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก และมีพื้นที่รับผิดชอบ 4 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดพิจิตร และจังหวัดนครสวรรค์ โดยมี 2 จังหวัดที่ติดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว คือจังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดพิษณุโลก รวม 3 อำเภอ 6 ตำบล ความยาว 119 กิโลเมตร จึงก่อเกิดความมุ่งมั่นในแนวทางการพัฒนาเพื่อสนองนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มกำลัง โดยในปัจจุบันมีพันเอกสุชาติแดงประภัยเป็นผู้บังคับหน่วย โดยจัดหน่วยตามอัตราดังนี้ กองบังคับการ หน่วยช่างพัฒนา หน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต หน่วยบริการสนับสนุน จากแนวทางโครงการมอบผลงานเป็นของขวัญให้ประชาชนในวันปีใหม่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้กำชับให้ทุกกระทรวง ทบวงกรมได้เร่งดำเนินการโครงการต่างๆในไตรมาสแรกปีงบประมาณ 2558 ให้แล้วเสร็จอย่างเป็นรูปธรรม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจึงได้วางแนวทางการดำเนินโครงการโดยเน้นให้เกิดความสุขแก่ประชาชนโดยเกิดประโยชน์อย่างแท้จริงตรงตามความต้องการของประชาชนไม่ว่าจะเป็น งานก่อสร้างเส้นทางคมนาคม งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ งานพัฒนาช่วยเหลือประชาชน และงานเกษตรแบบผสมผสาน โดยได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จส่งมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่รวมทั้ง 5 โครงการในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และพิษณุโลกภายในวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ที่ผ่านมาสร้างความปลื้มปิติแก่ราษฎรในพื้นที่ที่ได้รับของขวัญเป็นอย่างมาก
ครับสำหรับโครงการแรกครับของการ ก่อสร้างทางคมนาคมครับอย่างน้อยก็จะเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งมีความยากไร้อยู่แล้วนะครับ การก่อสร้างทางนั้นก็จะทำให้เส้นทางนั้นสัญจรได้สะดวก แล้วก็ก่อให้เกิดรายได้ในการขนส่งพืชไร่นะครับ ตลอดจนนักเรียนซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนนั้น ก็จะสามารถเดินทางได้อย่างสะดวก และก็ในอนาคตเส้นทางดังกล่าวนั้น ก็สามารถเป็นเส้นทางในแง่ของความมั่นคงเข้าสู่พื้นที่ชายแดนได้อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับน้ำกินน้ำใช้นั้น ซึ่งชาวบ้านใน ภูมิศาสตร์ของชาติการนั้นจะเป็นประกอบไปด้วยลอนเขานะครับ ก็จะได้ประโยชน์จากน้ำกินน้ำใช้ในแง่ของน้ำ อุปโภคและบริโภคนะครับ แล้วก็เกิดความพึงพอใจตลอดจนน้ำที่เหลือนั้นก็จะไปใช้ในเรื่องของแปลงผักสวนครัว ก็ทำให้การใช้พื้นที่นั้นเกิดประโยชน์ แล้วก็พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนนะครับ และเป็นป่าอุทยานก็จะทำให้ชุมชนนั้นอยู่กับป่าได้อย่างสมบูรณ์ แล้วก็เกิดป่าในจิตใจของประชาชนได้ครับ
ด้วยตระหนักดีว่าการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ตรงใจประชาชนได้มีความสุข สร้างรอยยิ้ม รับของขวัญในวันปีใหม่ ได้อย่างเต็มเปี่ยม หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 34 จึงได้เร่งดำเนินทุกโครงการตามแนวนโยบายของรัฐบาล และเป็นแนวทางสำคัญเพื่อสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป
เพื่อความสุขของประชาชน นพค 34 ไม่ต้องรอ